สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนเลยนะคะผมก็สำหรับวันนี้นะคะ แล้วก็อยู่กันในเกม Yandere Demo เช่นเคยนะคะผมก็วันนี้เนี่ยเราจะมาทำตาม request นะคะ เพราะว่ามีน้องคนหนึ่งนะคะ บอกว่าพี่ปอคะอยากให้พี่ปอเนี่ยฆ่าชมรมดอกไม้ทั้งแก๊งเลยนะคะผมก็ได้เลยค่ะ ปอก็จะมาจัดให้เลยนะคะผมป่ะทุกคน <laughs> ชมรมดอกไม้เหรอก็สะพายกระเป๋ากันดีกว่าหวัดดีหวัดดี คือจะบอกว่าคนที่ฆ่าง่ายที่สุดเนี่ยคงต้องเป็นนางนะคะในกลุ่มเนาะ เพราะว่านางเนี่ยอยู่คนเดียวแล้วก็ชอบหันหลังให้เราเว้ย ก็เลยฆ่าง่ายนะคะผมอ่ะแต่ว่าจะบอกว่าตอนนี้นะคะเขาก็มีอัปเดตมาใหม่อีกแล้วนะคะ คือช่วงนี้เนี่ยยันเดเระเนี่ยอัปเดตบ่อยมากๆเลยนะคะปะเราไปดูกันดีกว่าว่าเขาเอาอะไรมาใหม่บ้างนะคะ สิ่งที่เขาเอามาใหม่เนี่ยคือมันแบบ the best มากๆเลยนะคะ อยู่ชั้น2เนาะปะ เราไปดูกันดีกว่านะครับชั้น2ชั้น2หรอไหนดูซิว่าอยู่ห้องไหนนะคะผมห้องนี้ไม่ใช่นะคะ อ๋อน่าจะเป็นห้องนู้นนะคะนี่เลยนี่เลยนี่เลยนี่ไง คือจะบอกว่าเราเนี่ยเข้ามาอาบน้ำตรงนี้ได้แล้วนะคะไม่ต้องคอยไปอาบน้ำที่ห้องน้ำหญิงแล้วค่ะคือเราเนี่ยแอบมาอาบน้ำในห้องนี้ได้เลยครับผมมันคือห้องแลบเนาะเฮ้ยแกคือแบบเก๋มากดูดิคือแบบดู สุดยอดคือผู้สร้างเนี่ยรู้ใจคนเล่นมากๆเลยนะคะ งั้นดีเลยอันดับแรกเลยนะคะผมเราเนี่ยต้องไปหาอุปกรณ์นะคะมาใส่ไว้ในกระเป๋านี้ก่อนใช่แล้วใช่แล้วและของชิ้นนั้นเนี่ยจะต้องเป็นอาวุธยาวๆเลยนะคะผมเพราะว่าเราเนี่ยกระเป๋าพร้อมค่ะขาดเพียงแค่อาวุธนะคะก็เราจะมาเอาจากไอ้พวกนี้แหละค่ะทุกคนเห็นไหมดูสิ จริงๆคือปอเนี่ยอยากได้ไม้เบสบอลนะคะ <laughs> แต่ว่าในการได้เนี่ยเราต้องต่อยนะคะเพื่อแย่งมานะคะแปะทุกคนเราจะไปหาเรื่องนักเลงกันนะคะ เฮ้ มาเด้ขอไม้หน่อยขอไม้หน่อยมาดิครับ มา เฮ้ย เฮ้ยทุกคนปอกดผิดปอกดผิดเอาไหมเอาไหมเอาไหม นี่ ไม่ได้แอมหรอกนะ เรียบร้อยไอ้คนกาก
I'm not in top form today.
นี่แน่ขอมานะจ๊ะมาแล้วก็เราเนี่ยเอากระเป๋าวางค่ะฟึบแล้วก็เอามานะคะ
Like a damn fool.
นี่ เอ้าทุกคนปรากฏผิดอ่ะ ต้องถือไม้แล้วก็
What a weirdo.
กดอ๋อนี่ไงได้ละ โอเคครับนี่ทุกคนเราได้ไม้มาแล้วนะคะเห็นไม้ดูสิ <laughs> เอ้าทุกคนอย่าบอกนะคะว่าเกมเนี่ยเขาทำใหม่อ่ะคือทุกคนสังเกตไหมคะว่าที่หน้าตาของปอเนี่ยมันมีร่องรอยบอบช้ำนะคะโอ้ my god เอาล่ะครับผม เราก็จะมากำจัดคนแรกกันนะคะแต่ว่าคนนี้เนี่ยเราจะไม่ใช้ไม้เบสบอลนะคะเพราะว่าเฮ้ยหรือว่าควรจะใช้ดีเอ้ยแล้วว่าเรามาใช้ก็ได้นะคะฟึบ เอาละเธอจะเป็นรายแรกของเราในวันนี้เข้าใจไหมฮึไม่นะอย่าฆ่าฉันนะฉันกำลังดูต้นไม้อยู่น่ะไม่เอานะลาก่อน เรียบร้อยรายแรกผ่านไป รายต่อไป ต้องมานะคะผมขอขำแป๊บ โอ้ น่ากลัวมากเลย แล้วคือปอเนี่ยอยากรู้ว่าไอ้ร่องรอยนี้เนี่ยควรจะหายเมื่อไหร่คะคือหน้าตาสวยๆของเราเนี่ยมันแบบ <laughs> มันมีรอยช้ำทุกคน แต่ว่าเราเนี่ยต้องเอาศพนะคะไปไว้ในนี้นะคะเพื่อไม่ให้ใครเห็นนะคะผม นี่แน่ อยู่ในนี้ก่อนนะคือแบบโหดร้ายอะ <laughs> ไปดีกว่าคนต่อไปคนไหนดีล่ะเนี่ย
Do anything reckless, okay?
ฮะ เสียงโอสนานี่นะ ไม่เป็นไรช่างมัน เราจะไปเดินตามหานะคะคนที่อยู่ในชมรมดอกไม้นะคะว่าเขาอยู่ตรงไหนบ้างนะคะน่าจะอยู่ข้างบนหมดเลยนะคะผม พวกเธออยู่ไหนกันบ้างนะ อยู่ไหนอยู่ไหนออกมานะออกมานะจ๊ะออกมาให้พี่เห็นหน่อย เอาละวันนี้ล่ะนะ ยันเดเละได้ออกอาละวาดแล้วนะ เอ๊ะคนที่เหลือเขาหายไปไหนหมดนี่อ๋อนี่ไงปอเจอแล้วอยู่นี่หมดเลยนะคะผมเราขอเลือกคนเดียวก่อนแล้วกันนะ หวัดด
I have to write a report about one of Japan's.
ี
How am I? This is serious.
เราจะมาทำ quest ให้เขากันค่ะแล้ว
Really? You have an idea?
ก็ฆ่าเขาเนาะ
If it works.
มาเพื่อน
Oh my god.
Oh my god โอเค ได้โปรดนะคะ ช่วยตามฉันมาหน่อยนะเธอ จะบอกว่าคนในชมรมนี้เนี่ย หน้าตาแบบว่าสวยทุกคนเลยเนาะทุกคน มานี่เร็ว ตามมาตามมา จะไปฆ่าเขาข้างนอกแล้วกันนะคะ เพราะว่าถ้าเป็นข้างในเนี่ย น่าจะมีคนเห็นนะคะ เราจะมาฆ่าเขาบริเวณแถวแถว รู้แล้วเอาเป็นในห้องนี้แล้วกันนะคะ เพราะว่าไม่ค่อยมีใครเดินผ่านมาเท่าไหร่เลยนะคะผม มานี่เร็วมานี่เร็ว มาหรือยังอ้าวเร็วเร็ว เร็วเร็วมาเดินมาก่อน เอาเฮ้ย อย่าเพิ่งไปกลับมาก่อน เข้ามาเข้ามาเข้ามา ฉันจะจับเธอ ไม่อย่าออกไปสิ มันชอบเดินตามปอ ขอโทษนะ เพื่อน โอเค มาทุกคน ฮ่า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  คนที่สองสำเร็จนะคะ แล้วก็เดี๋ยวคนต่อไปเนี่ย เราก็ต้องไปคุยแล้วก็ทำ quest ให้เขาเชื่อใจนะคะ แล้วก็ขอให้เขาตามมาเหมือนเดิมนะคะ ต้องขึ้นไปที่บันไดนะคะ ชั้น2นะคะ แต่ว่าพวกเขาเนี่ยอยู่ตรงนี้หมดเลยค่ะ นี่นี่นี่ เอ้า เอ้า หายไปแล้ว อ๋อ นี่ไงเจอแล้ว นี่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 เห็นไหม คนต่อไปคือ อ้าว เธอคุยกับใครหรอ <laughs> ดูดิ เขาคุยกับใครก็ไม่รู้ทุกคน เขาคุยกับวิญญาณหรือเปล่า มาครับ
I have. How am I? This is.
โอเค
Really?
เยี่ยมยอดเยี่ยมเลย เราจะขึ้นไปเอาหนังสือกันนะครับ ได้โปรดนะคะ ตามยันจังมาทีจ้า ตามมาเร็ว ตามมาเร็ว รอบนี้นะคะ เราก็จะไปฆ่านาง ตรงไหนดีวะ เอ้า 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 ไม่ นางไม่มาแล้ว เพราะว่านางต้องเข้าเรียนทุกคน เพราะว่าตอนนี้เนี่ยมัน8 โมงเช้าแล้วอะแล้วนางก็เลยต้องเข้าเรียนอะ ไม่ ไม่อย่าเพิ่งไป หยุด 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 โอ้ ให้ตายเถอะเพื่อน ถ้าอย่างนั้นนะคะ เราต้องขำก่อน อุ้ย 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 มีคนตกใจ ถ้าอย่างนั้นนะคะ เราต้องทำการเคลียร์ศพก่อนนะคะ โอเคไหม โอเคเลย โอเคเลย เดี๋ยวปอต้องวิ่งมาเอาที่ห่อศพนะคะ เอ้า มันหายไปแล้วอะอ๋อ มันอยู่ในห้องซักผ้า โอเค โอเค ปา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 คือเราเนี่ยต้องทำลายศพนะคะ เพราะว่าไม่งั้นเนี่ย นักเลงมันจะแบบว่าหวาดกลัวกันเว้ย นี่ไงเจอละ ฟึบ โอเค ถือไปห้ามให้ใครเห็นนะครับมันคือถุงดำค่ะเอาไว้ห่อศพนะคะเอาละครับผมมาเราก็ทำการห่อเรียบร้อยแล้วนะคะ เราจะมาเอาศพนะคะไปทิ้งนะคะแล้วก็หรือไม่ก็เอาไปบดเนาะแต่แปลว่าเอาไปบดน่าจะง่ายกว่านะคะเพราะว่ามันง่ายที่สุดแล้วนะคะไปครับผมก็คืออุ้มไปนะคะโดยที่ห้ามไม่ใครเห็นนะครับ อ้าวเหมือนฉันเนี่ยจะเห็นโอซานะเลยนะคะเนี่ยโอซานะเธอมาทำอะไรตรงนี้เหรอระวังจะโดนฆ่าตายนะเพื่อนไปครับไปครับทำการ เอาเข้าไปเลยลาก่อนนะเพื่อนยากฉันขอโทษนะหมดเลย แล้วก็มาเก็บกุญแจกันดีกว่าฟรึบอ้าวกุญแจ ตกเหรออ้าวเก็บก็ไม่ได้ด้วยนะคะโอเคแต่ว่าตอนนี้เนี่ยเราต้องเข้าเรียนก่อนนะคะเพราะว่าเราเนี่ยได้เคลียร์หลักฐานหมดแล้วนะคะแต่ก็ไม่น่าจะมีอะไรเกิดขึ้นตอนพักกลางวันเนาะไปดีกว่า ชิลๆเลยอ่ะวันนี้ โอเค ดูสิไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยนะคะผมเป็นยังไงล่ะเป็นยังไงล่ะ บอกเลยนะคะว่า ฝีมืออย่างปอเนี่ยไม่มีทางพลาดแน่นอนนะคะผมโอเคจะไปหาคนที่อยู่ในชมรมดอกไม้กันดีกว่าค่ะแต่ว่าปอเนี่ยไม่รู้ว่าเขาเนี่ยจะไปกินข้าวกันหรือเปล่านะคะเขาอยู่ไหนกันนะหรือว่าจะอยู่ชั้น3กันหรือเปล่าเนาะ ไหนดูซิขอดูแป๊บหนึ่งคนที่เหลืออยู่ไหนหมดคะเนี่ย หรือว่าอยู่ชั้นบนหรือเปล่า ไปดูกันนะคะ เอ พวกเธออยู่ไหนกันนะทำไมฉันไม่เจอพวกเธอเลยนะเพื่อนหรือว่าอ๋อใช่ครับพวกนางเนี่ยจะไปกินข้าวตรงนั้นนี่หว่าก็คือตรงหน้าชมรมเนาะเอาจริงๆอ่ะคือเราก็สามารถปิดจ็อบได้เลยนะคะโดยการฆ่าทีเดียวทั้ง3คนได้เลยนะเอาจริงๆนะทำได้นะเพราะว่าตรงที่นางนั่งอยู่อะคือมันไม่มีใครเห็นเว้ยแล้วก็ไม่มีใครเดินผ่านเลยนะคะเราควรจะทำอย่างไรดีทุกคน <laughs> คนในชมรมนี้เนี่ยเหลือแค่3คนเท่านั้นนะคะแต่ว่าเนี่ยตัวปัญหาเลยอะไอคนเนี้ยไปรุ่นพี่เดินไปได้แล้วอย่าไปเกะกะขวางทางน้องนะออกไปทุกคนค่ะปอว่านะเราเนี่ยไม่เสี่ยงดีกว่าค่ะถ้าเราฆ่าหมดเลยเนี่ยมันมีความเสี่ยงเกินไปเว้ยเพราะฉะนั้นนะคะเราก็จะฆ่าทีละคนแล้วกันนะคะเพราะว่ามันเหลือแค่3คนเนาะไปครับขอให้นางเนี่ยตามเรามานะครับ นี่ ฉันจะมาฆ่าแกตรงนี้เลยนี่เลยนี่แล้วก็จะมาฆ่านางตรงนี้เลยนะคะอยู่เฉยๆนะเพื่อน ขอโทษนะเพื่อนแต่ว่ามันจำเป็นจริงๆนะเพื่อนปึ๊บ เรียบร้อย ก็แค่นี้แหละแล้วก็ทำการ อุ้มนะคะนี่ขอโทษนะเพื่อน แล้วก็ ปั่นเลย <laughs> ทีนี้ก็จะเหลือแค่2คนเท่านั้นนะคะถ้าเหลือ2คนก็ไม่ยากเท่าไหร่นะคะแต่ว่าเราเนี่ยต้องขึ้นไปเอาหนังสือเพิ่มนะคะเพื่อมาทำ quest ให้เขาเหมือนเดิมนะคะให้เขาวิ่งตามเรามานะคะโอเคไปลุยครับผมนี่เล
I have how am I? This is seriously.
ย เน่เห็นไหมโอ้โห พวกเธอนี่นะมันเชื่อคนง่ายง่ายเนาะดูสิบอกให้มาก็มาแล้วคนเราน่ะมานี่มานี่มานี่แล้วมานี่มานี่โอเค ได้เวลาของเราแล้วนะครับผม ขอโทษนะเพื่อนแต่มันจำเป็นน่ะ <laughs> เป็นยังไงล่ะเป็นยังไงล่ะยันจังกลับมาแล้วคนต่อไปก็คือเธอฉันจะกำจัดเธอโอเคไหม <laughs> ขอโทษนะแต่มันจำเป็นนะเพื่อน <laughs> โอเคครับทุกคน ทำการ เฮ้ยไม่ใช่ดิต้องอุ้มศพเนาะเข้าไปเลยเข้าไป <laughs> ปั่นเลย น้ำมะเขือเทศปั่นค่ะเมนูใหม่ของเรานะคะผมแล้วก็เดี๋ยวคนนี้เนี่ยปอจะทำการฝังนะคะ นี่ทำการฝังเลยครับผมนี่แน่ พวกเธอเดี๋ยวนะ เป็นชมรมรักดอกไม้ใช่ไหมก็ให้เขาเนี่ยกลายเป็นนี่เลยครับผมเป็นปุ๋ยนะคะ กลายเป็นปุ๋ยไปเลยนะจ๊ะลูก นี่แล้วก็ทำการเผา ขุดหลุมฝังครับผมพืบ <laughs> รักดอกไม้งั้นเหรอก็เราจะเอา ถังอันนี้นะคะไปเททิ้งนะคะก็คือว่าการฆ่าเนี่ยเราจะไม่ให้โดนจับได้เลยนะคะแล้วก็พวกนางเนี่ยจะต้องหายสาบสูญนะคะห้ามไม่ใครพบเห็นศพนะคะเป็นไงโหดร้ายปะ โหดร้ายจริงๆคือแบบยันจังโหดร้ายมากเลยทุกคน คือปอลืมเลยค่ะต้องเอาถังน้ำนะคะมาเทน้ำครับผมเพราะว่ามันมีคราบเลือดอยู่เนาะตรงนี้เลยตรงนี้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  เช็ดให้หมดเช็ดให้หมดเช็ดให้หมดฟึบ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 โอเคเสร็จแล้วแล้วก็ต้องเอา อาวุธนะคะไปเผาทิ้งนะคะไม่รู้ว่าจะมีใครเห็นหรือเปล่าทุกคนเพราะว่าเราแบบถือใหญ่มากอะ <gasps> ฟึบ แล้วก็วางกระเป๋าทิ้งนะคะแล้วก็ ฟึบ มา ทีนี้ก็เหลือแค่เสื้อผ้าของเรานะคะเราต้องไปอาบน้ำก่อนค่ะทุกคนแต่ว่าในรอบนี้เนี่ยเราจะขึ้นไปอาบข้างบนนะคะเพราะว่าอยากลองห้องน้ำใหม่อ่ะทุกคนว้ายว้ายว้ายโอ้ยโอ้โหโอ้ยเกือบเราเกือบจะโดนจับได้แล้วเมื่อกี้นี้ดีนะปอหยุดทันอ่ะ โอ้โหเป็นไงล่ะห้าวไงห้าวไง ไปครับผม เย้เสร็จแล้วมาแล้วก็ มาเปลี่ยนเสื้อผ้ากัน เรียบร้อย ขำแป๊บ เอาละครับผมขั้นตอนสุดท้ายคือการทำลายเสื้อผ้านะคะเอาไปเผานะคะแล้วก็เสร็จเรียบร้อยนะคะก็จะไม่มีใครสงสัยหรือว่าพบศพพวกนางเลยนะคะโคตรโหดอะปอนเนี่ย โหดจริงๆฟรึบเรียบร้อย <laughs> เพียงเท่านี้เนี่ยก็จะไม่มีใครสงสัยฉันอีกต่อไปนะเพื่อนดูสิคะ พวกนางเนี่ยหายไปอย่างไร้ร่องรอยเลยนะคะคือแบบ ดูสิปกติเนี่ยพวกนางเนี่ยจะมานั่งกินข้าวตรงนี้กันนะคะแต่ว่าตอนนี้เนี่ยพวกนางหายตัวไปแล้ว ไปดีกว่า เราว่านะเรากลับบ้านกันดีกว่าค่ะแล้วก็มารอดูว่าจะเกิดอะไรขึ้นหรือเปล่านะคะ <laughs> บอกเลยว่าโคตรชั่วเลยเราอะ <laughs> ชั่วมากๆเลยนะคะไปดีกว่า ดูสิทุกคน ไม่มีอะไรเกิดขึ้นกับเราเลยนะคะก็คือไม่มีใครจับได้เลยทุกคนโอ้ my god บอกเลยว่า เราเนี่ยโคตรเทพเลยนะคะก็หวังว่าคลิปนี้เนี่ยเพื่อนๆแล้วก็น้องๆจะชอบกันนะคะยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ปอด้วยนะคะสำหรับวันนี้ก็บ๊ายบายค่ะ บ๊ายบาย ดูคลิปปอจบแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ปอด้วยนะคะทุกคน